ที่เห็นนะครับคือข้อสอบตารางวันนี้เราจะมาทำตารางเวอร์ชั่นที่ค่อนข้างยากเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะให้สูตรนะครับเข้าห้องสอบได้เลยเพราะณตอนนี้คนที่ดูอยู่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีเวลามาปูพื้นอะไรพวกนี้แหละนะครับอยากจะได้คะแนนแล้วเพราะใกล้สอบแล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยถ้าข้อสอบมันง่ายนะครับน้องจะไม่เห็นรูโบในตัวตารางเลยนะหรือถ้ามันจะยากจริงๆมันก็จะรูโบแค่ไอ้ตรงเนี้ยช่องอัตราเพราะอะไรช่องอัตรามันจะเป็นสูตรอันนี้อันนี้คืออะไรตำรายุทธพิชัยสงครามทางคณิตศาสตร์นะครับ เนี่ยผมก็จะจดเรื่องโน้ตเรื่องนี้โน้ตย่อเอาไว้นานแล้วฮะตั้งแต่เริ่มทำเพจแล้วก็เก็บแนวข้อสอบกอพอเวลาออกจากห้องสอบอะเวลามันปิ๊งขึ้นมาเนี่ยผมก็จะเข้าโรงอาหารนะเข้าศูนย์อาหารแล้วก็นั่งเขียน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 แต่ไม่ได้สวยขนาดนี้นะแล้วก็กลับบ้านมานั่งวาดวาดอีกทีนะครับข้อสอบตารางข้อดีคืออะไรรู้ไหมฮะที่รวมไว้ในสูตรตรงเนี้ยข้อดีคือ เออต้องบอกก่อนไม่ได้ทำขายนะไม่ได้จะมาโปรโมทหรืออะไรนะครับไม่ต้องติดต่อ inbox มานะครับมันมีอยู่เล่มเดียวหายแล้วหายเลยนะครับ ถ้าข้อสอบตารางถ้าเราทำได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจมันอย่างแน่วแน่ลึกซึ้งละเอียดนะกี่ปีกี่ปีมันก็จะออกซ้ำๆอยู่เรื่องเดิมสูตรวนไปวนมาเหมือนเดิมครับขอให้เราเข้าใจเพราะฉะนั้นข้อสอบตารางกับเงื่อนไขสัญลักษณ์เหมือนพระเอกกับนางเอกที่จะมาช่วยให้เราสอบผ่านนะแต่ถ้าอย่างอุปมาอุปไมยมันจะออกคำอะไรมาก็ไม่รู้เราเดาไม่ถูกอนุกรมบางทีเตรียมไปอย่างดีออกระบบบ้าอะไรมาก็ไม่รู้ถูกไหมฮะเลขคณิตศาสตร์ทั่วไปสูตรเยอะไปหมดไอ้สูตรที่คิดมาไม่ออกไปออกสูตรอะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้วตอนมอต้นเคยเรียนนะฮะแต่เรื่องนี้ เป็นนางเอกที่เราจะต้องเก็บให้ได้นะครับอ่ะเรามาดูดีกว่านะถ้าเป็นอันนี้ที่บอกว่าง่ายนะครับคือสูตรพื้นฐานก็คือเวลาหาอัตรา ดูนะอันนี้เราจะเรียกว่าปีเลขน้อยกับปีเลขมากผมจะเรียกว่าปีต้นกับปีปลายนะครับปีต้นคือปีที่มีเลขน้อยนะปีนี้เป็นปีต้น นะครับปีเอ่อปีเลขมากก็คือปีปลายนะครับมันหมายถึงอะไรเวลาเจอตารางอย่างนี้นะมันหมายถึงว่าข้อมูลในปีต้นเนี่ยฟรืบกระโดดไปตัวนี้อัตราอัตราก็คือเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ บวกหรือลบเพิ่มแล้วมันก็จะกลายตัวเลขเป็นปีปลาย นะอันนี้เขาเรียกอัตราการเปลี่ยนแปลง นะครับ กระโดดไปปุ๊บบวกด้วยอัตราตรงเนี้ย กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แหละมันก็จะกลายเป็นจาก เก้าหมื่น กว่าเนี่ยบวกไอ้ตรงเนี้ยนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ก็จะกลายเป็นอันนี้ นะกลายเป็นแสนนะครับ แบบเนี้ยมันเรียกว่าอัตรานะอัตราการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะทีนี้เนี่ยไอ้สูตรอัตราการเปลี่ยนแปลงถ้าให้หาไอ้ช่องนี้ง่ายนะครับหลายคนก็จะจำว่าปี ปลายนะครับลบปีต้นหารด้วยปีต้นคูณหนึ่งร้อยนะน้องก็เอาไอ้ตัวนี้ตั้งลบด้วยตัวนี้แล้วก็หารด้วยไอ้ตัวนี้นะครับก็จะออกมาเป็นเลขเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับซึ่งข้อสอบก็ออกอยู่เหมือนกันนะครับและไม่ยากนะก็ทำการปัดค่าเลขนิดนึงนะครับตามหลักที่เราคิดอันนี้ก็ปัดได้สามหลักนะครับอันนี้ปัดได้สามหลักก็เป็นศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์อะไรแบบนี้นะฮะวันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องง่ายๆแบบนี้นะเพราะผมเชื่อว่าใกล้สอบแล้วน้องน้องน่าจะรู้หมดแล้วไอ้เรื่องง่ายๆนะฮะบางคนบอกว่าไม่รู้อะไรเลยพี่ <laughs> ดูคลิปอื่นๆที่ผมทำเกี่ยวกับตารางก็มีนะครับก็ระบุรายละเอียดไว้หมดนะจะง่ายจะยากมีครบในนั้นหมดแล้วนะครับวันนี้มาเก็บไอ้จุดจุดยากๆนะแต่สำหรับข้อสอบข้อนี้เขาถามอะไร มูลค่าการส่งออกเสื้อผ้าและสิ่งทอนะครับเสื้อผ้าและสิ่งทออยู่ตรงนี้ในปีหกเจ็ดคือเท่าไหร่นะในปีหกเจ็ดก็คือปีตรงนี้อ้าวเขาถามตรงนี้ครับตรงนี้มันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับเราจะต้องมาผนึกกำลังต่อสู้กับมันนะโดยดูไอ้ตัวนี้ครับดูไอ้ตัวตำรายุทธพิชัยสงครามเดี๋ยวผมปูพื้นก่อนแตนแตนแตนนะครับเปิดไปก่อนนะฮะ มันจะมีจุดควรระวังครับนะ อย่างแรกนะครับเอาเรามาดูตำรายุทธพิชัยสงครามคู่กันนะฮะปีนี้เป็นปีต้นเลขน้อยปีนี้เป็นปีปลายเลขมากนะครับเวลามันกระโดดมาอย่างนี้ปุ๊บบวกด้วยอัตรา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นข้อมูลปีนี้ถ้าเราจะหาข้อมูลปีนี้สูตรจะให้มาต้องจำอันนี้ต้องจำจริงๆไม่ต้องจำสูตรก็ได้นะตารางเนี่ยนะแต่ว่าถ้าจะสอนให้เข้าใจไม่ต้องท่องสูตรมันไม่เหมาะกับช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะครับไอ้ช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้เหมือนกับ ไม่ไหวแล้วจะเข้าห้องสอบแล้วเพราะฉะนั้นน้องจำสูตรไปวิ่งเข้าห้องสอบไปทำเอาคะแนนนะครับ มีเวลาเดี๋ยวค่อยมาคุยกันภายหลังพี่ช่วยสอนวิธีที่ไม่ต้องใช้สูตรได้ไหมได้จะ อยากได้แบบไหนสอนได้หมดนะแต่ณตอนนี้เป็นช่วงที่ฉันไม่มีเวลาแล้วนะแม้แต่เวลาจะกินข้าวอาบน้ำเล่นกับหมากับแมวยังไม่มีเลยเวลาจะนอนยังไม่มีเลยถูกไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นจำเป็นสูตรไปเลยสูตรก็คืออ่ะตัวย่อแบบนี้นะปลายเท่ากับต้นคูณหนึ่งร้อยนะครับวงเล็บไว้หน่อยกันลืมบวกลบออ่างนะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยหารหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยมันคือเลขคงตัวของมันนะไม่ว่าตารางนี้จะมีเลขอะไรยังไงหนึ่งร้อยก็ต้องมาในสูตรทีนี้มาแทนค่าครับปีปลายที่เราต้องการจะหาเนี่ยปีต้นคืออะไรปีต้นก็คือปีเลขน้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะคูณหนึ่งร้อยเป็นเลขคงตัวยังไงก็ต้องใส่มาไอ้บวกลบคืออะไรอะพี่อัตราไงช่องอัตราน้องเห็นไหมเครื่องหมายลบมีไหมไม่มีหลักทางคณิตศาสตร์ถ้าเลขไหนไม่มีเครื่องหมายลบนะครับก็ต้องเป็นบวกครับนะบวกสามสิบสามนะแล้วก็หารหนึ่งร้อยนะครับเพราะฉะนั้นปีปลายก็จะเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็คูณห หนึ่งสามสาม หาร หนึ่งร้อย นะครับ มันก็ช่วยล่นระยะเวลานิดหน่อยตรงที่ หนึ่งร้อย ศูนย์ สองตัวตัดกันได้นะครับ แล้วน้องก็เอา สิบห้า มาคูณ สาม คูณ สาม คูณตัวนี้ คำตอบก็จะออกมาเท่านี้ นะ ลองไปคูณกันดูนะ อันนี้อธิบายรูปแบบให้เข้าใจเฉยๆนะครับ มีเวลาไปนั่งคำนวณเองนะ ไม่มีใครช่วยได้เรื่องคำนวณนะครับ ในห้องสอบเนี่ยนะ ทีนี้ จุดที่ควรระวังจากประสบการณ์ที่ผมติวเด็กมาเป็นหลายหมื่นคนนะครับ คืออย่างแรกเนี่ยโอ้โหพลาดแบบไม่น่าพลาด พลาดแบบอยากจะเอามือแหย่เข้าไปในจอแล้วหยิกแก้มมันนะฮะ เขาแค่สลับเอาปีเลขมากมาไว้ข้างหน้า แล้วปีเลขน้อยไว้ข้างหลังน้องก็พลาดกันแล้ว พอน้องบางคนชอบไปท่องจำปีต้นคือปีที่อยู่ซ้ายมือ ปีปลายคือปีที่อยู่ขวามือไม่ใช่นะครับ ปีต้นคือปีเลขน้อย ปีปลายคือปีเลขมากจบ เพราะฉะนั้นเขาจะเอาเลขน้อยไปไว้หลังเลขมากมาไว้หน้า มันก็คืออะไรครับ หนึ่งพันห้าร้อย บวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลายเป็นอันนี้ ก็แค่นั้นเอง ทิศทางมันจากหน้าไปหลังหลังไปหน้า ก็ต้องดูว่าต้นอยู่ไหนปลายอยู่ไหน ทำเป็นเล่นไปอย่าอย่าอย่ายิ้มหัวเราะนะ ผมอ่านใจบางคนออกบอกว่า เฮ้ยทำไมสอนง่ายจังนะฮะ มีคนพลาดนะเว้ยไอ้ง่ายๆแบบเนี้ย ผิดยากๆไม่เป็นไร ผิดง่ายๆที่มันแบบหน้าเอามือไปหยิกอะนะ ถูกไหม ต่อมา อีกแล้วฮะ ข้อมูลลด เออ ถ้ามันเป็นติดลบทำยังไงนะ ติดลบ สมมุตินะครับ ถ้าอัตราตรงนี้มันติดลบนะ เราก็แค่เปลี่ยนตรงนี้มันจะไม่ใช่บวก สามสิบสาม มันจะเป็นลบ สามสิบสาม นะ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้เอาใหม่นะครับ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย คูณ หนึ่งร้อยลบสามสิบสาม ได้เท่าไหร่ หกสิบเจ็ด ป่ะ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็หาร หนึ่งร้อย นะ เพราะฉะนั้นก็เอา สิบห้า ไปคูณ เจ็ด แล้วก็คูณ หก นะครับ ก็ไปคิดดูนะ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นี่ก็อีกจุดหนึ่งที่ผิดพลาดบ่อยๆนะ มาดูจุดที่หลอกหลอกเยอะๆบ้าง หลอกแบบยากนะครับ คืออันนี้ครับ ตารางที่เป็นแนวตั้งนะ อันเนี้ยปีเลขมากอยู่ข้างล่าง ปีเลขน้อยอยู่ข้างบน ดูนะ เนี่ย หกห้า แล้วก็ปื๊ดไป หกแปด เพราะฉะนั้นปีต้นอยู่บนปีปลายอยู่ล่าง โอเค จุดที่หนึ่ง จุดที่สองนะครับ เราก็ต้องทำความเข้าใจว่ามูลค่าปีปลายเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร มันเป็นไปได้สองทาง ทางแรกก็คือเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกลายเป็นตัวนี้ นะครับ ไอ้ตัวนี้บวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วกลายเป็นตัวนี้ ไอ้ตัวนี้บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกลายเป็นตัวนี้ นะครับ ไอ้ตัวนี้บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกลายเป็นปีต่อไปปี หกเก้า ซึ่งยังมาไม่ถึง นะครับ ไม่มีข้อมูลในนี้นะ นี่คือทางที่หนึ่งนะคือทาง ทางสีเขียวต่อมาทางที่สองนะครับคือทางสีส้มนะสีส้มคือนี้คืออันนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บวก ยี่สิบห้าเอ่อ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเป็นอันนี้ไอตัวนี้บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกลายเป็นตัวนี้นะไอตัวนี้บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกลายเป็นตัวนี้ มีสองทางให้เลือกนะแล้วแล้วถามว่าถ้ามันเป็นแนวทะแยงกันอย่างเงี้ย แล้วไอ้ยี่สิบห้ามาจากไหนยี่สิบห้ามันก็มาจากปีหกสี่ไงซึ่งมันไม่อยู่ในตารางนะไอ้ข้อมูลปีหกสี่เนี่ยบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกลายมาเป็นอันนี้ นะครับแล้วเราจะดูยังไงนะ ถ้าเราคิดแบบถ้าเราอ่านหนังสือที่มันเป็นตำราละเอียดละเอียดเล่มหนาๆนะซื้อตามห้างอะนะครับเขาก็จะให้ให้เราแทนสูตรไปทีละอันครับซึ่งมันมันมันยากมันใช้เวลาเยอะมันมีวิธีมองแบบนี้คือข้อสอบเขามักจะให้ตัว บ่งชี้สังเกตมาอยู่แล้วถ้าเขาจะเล่นประเด็นนี้นะคือเขาจะวัด ไม่ได้วัดความฉลาดเขาวัดความเฉลียวความเฉลียวคือแบบระแวดระวังรอบคอบไหวพริบ น้องดูนะทางแรกที่จะเป็นไปได้เนี่ย ตัวนี้ มาตัวนี้นะครับตัวนี้ มาตัวนี้เนี่ยบวกกันเป็นตัวนี้ตัวนี้บวกกันเป็นตัวนี้ เป็นมันมันดูสังเกตเลขยากแต่ถ้าดูอีกวิธีหนึ่งนะ หนึ่งพันห้าร้อย บวก สามสิบสาม นะครับแล้วกลายเป็นตัวนี้ยังไม่เห็นความผิดพลาดผิดปกติอะไรเอาไว้ก่อน ตัวนี้บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกลายเป็นตัวนี้ก็ยังไม่เห็นความผิดปกติอะไรนะเอาไว้ก่อนแต่ถ้า สองพันห้าร้อย บวก หนึ่งร้อย แล้วกลายเป็น ห้าพัน ใช่เพราะว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคือสองเท่าครับบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสองเท่าอ่ะสมมุตินะ สมมุตินะ ลองกดเครื่องคิดเลขในมือถือดูก็ได้ไม่รู้จะอธิบายยังไงทุกคนน่าจะมีมือถือนะดิฉันมีเงินห้าร้อยนะครับแล้วบวกเข้าไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมมันก็จะเป็นเงินพันหนึ่งบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็คือสองเท่านะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเลขของตารางอันเนี้ยนะมันคือแบบนี้ครับเฉียงลงข้างล่างแล้วก็ทะแยงไปตรงนี้เนี่ยเฉียงลงตรงนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วทะแยงไปตรงนี้เฉียงลงตรงนี้แล้วก็ทะแยงไปตรงนี้เฉียงลงตรงนี้และทะแยงไปตรงนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยอัตราจะเป็นสามสิบสามนะแล้วก็บวกอัตราตรงเนี้ยนะฮะไอ้สามสิบสามเนี่ยนะครับแล้วก็จะกลายเป็นอันนี้เราก็มาคูณนะใส่สูตรเลยปีปลายเท่ากับปีต้นคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับบวกลบออ่างก็คืออัตราหารหนึ่งร้อย นะครับแล้วเราก็แทนสูตรเลยครับปีปลายก็จะเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับคูณตรงนี้ไงมันมาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บทะแยงมาอย่างนี้นะทะแยงลงปื๊ดปื๊ดก็จะเป็นหนึ่งร้อยบวกลบสามสิบสามนะครับแล้วก็ ต้องเป็นบวกเป็นบวกเพราะมันไม่มีเครื่องหมายลบหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็จัดนะจัดจัดการคำนวณไปนะครับอันนี้คือปีปลายจบแล้วนะ เดี๋ยวพอปีต้นก็หลักการเดียวกันนะแล้วเดี๋ยวเราจะพร้อมสอบและมันใช้เวลาไม่นานหรอกการติวครั้งนี้นะครับเพราะว่าเป็นการติวเพื่อวิ่งเข้าห้องสอบนะฮะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับเสร็จเรียบร้อยน้องจะได้ข้อที่มันวิธีทำข้อที่มันยากที่สุดของตารางแล้วนะครับ อ่ะถ้าเป็นปีต้นบ้างปีต้นก็คือ ไอ้รูโบมันอยู่ในปีน้อยแล้วเขาก็จะให้อัตรามานะครับอัตรามันจะไปอยู่ช่องสุดท้ายก็ได้นะนะครับแล้วก็มีปีปีปลายมาให้สูตรมันจะกลับกันนิดนึงนะครับถ้าเป็นเมื่อกี้ไอ้ตัว ไอ้ตัวร้อยบวกอมันจะอยู่ข้างบนนะครับแต่อันเนี้ยไอ้ร้อยบวกลบอมันจะอยู่ข้างล่างแค่นั้นเองกลับกันแค่นั้นเองนะครับน้องก็ท่องไปรอบเดียวอ่ะแล้วก็จำว่าถ้าเป็นปีปลายนะครับร้อยบวกออยู่ข้างบนปีต้นร้อยบวกออยู่ข้างล่างจบแล้วนะครับมันไม่ได้จำยากเลยนะอ่ะทีนี้สูตรมันคือแบบนี้ใช่ไหมสูตรย่อก่อนนะครับ ปีตอเต่าปีต้นนะครับก็คือปอปาคูณหนึ่งร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยบวกลบออ่าง นะ นะหนึ่งร้อยบวกลบออ่างนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับปีต้นเราจะหาปีต้นปีเลขน้อยเราไม่รู้นะครับปีปลายคือหนึ่งเก้าเก้าห้าคูณหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ ข้างล่างเป็นอะไรหนึ่งร้อยบวกนะสามสิบสามนะครับก็จะออกมาเป็นหนึ่งเก้าเก้าห้าศูนย์ศูนย์นะครับหารด้วยหนึ่งสามสามนะแล้วก็ไปตั้งหารกันดูอันนี้ไม่มีใครช่วยได้และในห้องสอบนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ ต่อมานะครับเหมือนเดิมไอ้จุดหลอกลวงนะครับเอาไอ้ตัวปีเมื่อกี้ปีปลายอยู่ข้างหน้าสลับไปอยู่ข้างหลังไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับสลับไอ้ตัวปีปีปลายมาอยู่หน้าปีต้นไปอยู่หลังนะครับอันนี้หลักเหมือนเดิมเลยไม่พูดซ้ำแล้วนะครับหลักการเดียวกันต่อมาก็ระวังถ้ามันจะเป็นตัวติดลบนะอย่างอันเนี้ยถ้าเป็นตัวติดลบนะครับเวลาเราแทนเข้าไปตรงนี้มันก็จะต้องเป็นหนึ่งร้อยลบสามสิบสามไอ้ตัวที่มาหารมันก็จะต้องเป็นเท่าไหร่หารหารเท่าไหร่วะหนึ่งร้อย อันนี้เป็นสามสิบเนาะเลขในนี้เป็นสามสิบนะในในนี้นะในนี้เป็นสามสิบ หนึ่งร้อยลบสามสิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยหารเจ็ดสิบนะครับ เออตัวเลขไม่เท่ากัน นะ เนี่ย ต้นเท่ากับปลายคูณหนึ่งร้อยหารหนึ่งร้อยบวกลบออ่างนะครับเพราะฉะนั้นต้นก็จะเท่ากับตัวนี้นะปลายก็คือสามห้าศูนย์ศูนย์คูณหนึ่งร้อยนะครับหารหนึ่งร้อยลบลบก็เอามาลบกันสามสิบนะครับมันก็จะออกมาเป็นต่อเต่าเท่ากับสามห้าศูนย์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 หารด้วยเท่าไหร่เจ็ดสิบนะครับป๊าบป๊าบไอ้นี่หารง่ายลงตัวนะเจ็ดอะไรเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้าก็ตอบเท่ากับ ห้าพัน อ่ะอันนี้ไม่ยากนะฮะเช่นเดียวกัน ไอจุดที่มันจะมาหลอกลวงเราอันนี้อีกแล้วเนี่ยตารางแนวตั้งดูนะตารางแนวตั้งนะครับทีนี้ไอ้มูลค่าตรงนี้มันเป็นไปได้สองอย่างอย่างแรกก็คือมูลค่าตรงนี้ปีต้นนะครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลายเป็นอันนี้ อันเนี้ยบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นอันนี้นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองคือทะแยงลงนะครับตัวเนี้ยทะแยงลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาบวกกันนะบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นตัวนี้ นะครับจะจะเป็นแนวระนาบหรือจะเป็นแนวทะแยงลงไม่รู้ วิธีดูเหมือนเดิมครับข้อสอบมักจะต้องให้เบาะแสมาถ้าไม่ให้ก็ต้องนั่งคำนวณไปทีละอันน่ะแล้วเอามาเทียบนะครับ <laughs> ก็ก็ก็จะยากแต่ส่วนใหญ่เท่าที่เจอเขาจะให้มาตลอดนะครับเพราะว่าเขาจะวัดความเฉลียว นะไม่ได้วัดความฉลาดอย่างเดียวนะครับทีนี้เรามาดูตัวที่เป็นจุดสนใจเนี่ยคือมันมีตัวติดลบน้องเห็นไหมมันเป็นตัวติดลบนะครับน้องก็ต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรฮะไอ้มูลค่าปีต้นปีปลายมันเกิดมาจากอะไรนะครับมันน่าจะเกิดมาจากถ้ามันเป็นติดลบนะตัวนี้ติดลบนะฮะแล้วตรงเนี้ย มันลดลงจากปีหกเจ็ดใช่ไหมถูกไหมปีหกแปดเนี่ยยอดมันลดลงจากปีหกเจ็ดอันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบแสดงว่ามันน่าจะวิ่งทะแยงแบบนี้ สองพัน เกือบเกือบ สองพันหกร้อย อ่ะ ลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น สองพัน นิดๆนะ สองพัน แทบจะ สองพัน ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวมูลค่าตรงนี้ครับ มันจะต้อง มาบวกกับ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็อะไรครับแล้วก็กลายเป็นตัวนี้ นะแล้วก็กลายเป็นตัวนี้เนี่ยมาบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึงกลายเป็นผลลัพธ์อันนี้เพราะอะไรเพราะเราเทียบจากตรงนี้ เทียบจากตรงนี้เนี่ยว่ามันตัวนี้มาบวกลบอ่ามาลบอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงกลายเป็นตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้ปื๊ดปื๊ดไปนะครับข้อเมื่อกี้ ถ้าดูจากข้อเมื่อกี้นะเทียบกับข้อเมื่อกี้ ข้อเมื่อกี้มันทะแยงลง เห็นไหมอันนี้มันทะแยงลงปื๊ดปื๊ดเนี่ยทะแยงลงมาตืดตืดตรงนี้ตืดตืดตรงนี้นะรู้ได้ยังไงเพราะมีตัวเลขตัวร้อยมาให้เราสังเกตเนี่ยตืดตืดมาตรงนี้นะแต่ข้อนี้มันไม่ได้ทะแยงลงนะครับมันไปในแนวระนาบเดียวกันนะแบบนี้เนี่ยแบบนี้แบบนี้เพราะมีตัวลบเนี่ยมาเป็นตัวให้สังเกตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะหามูลค่าตัวเนี้ยปีหกห้านะครับก็ง่ายแล้วนะครับถ้าจะหามูลค่าปีหกห้าก็ง่ายแล้วก็คือเราก็แทนสูตรเลยนะครับต้นเท่ากับปลายคูณหนึ่งร้อยหารหนึ่งร้อยบวกลบออ่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นก็เท่ากับอะไรไม่รู้นะครับปีปลายคือหนึ่ง เก้าสองศูนย์ นะฮะคูณหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยปื๊ดยี่สิบบวกยี่สิบนะครับตรงนี้ก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ นะแล้วก็ทำการบรรเลงนะครับ <laughs> ทำการบรรเลงออกมามันก็จะได้เท่ากับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยแค่นี้แค่นี้ทำข้อสอบได้แล้วนะแค่นี้ทำข้อสอบได้แล้วมาเรามาทำข้อสอบกันเลยนะครับลองมาทำข้อสอบกันเลยนะไม่ได้ยากขนาดนั้นถูกไหมเนี่ยแล้วเราก็รู้จุดที่ค่อนข้างจะพลิกแพลงแล้วก็หลายคนท้อแท้กับอีตารางเนี่ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้นะมันน่าจะเปิดใช้สูตรอะไรนะ น่าจะเปิดใช้สูตรอะไรเขาถามปีอะไรครับเขาถามมูลค่าปีปลายเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สูตรปีอะไรปีปลาย นะ นี่ปีปลายนะครับปีปลาย เราเขียนสูตรลงไปก่อนนะครับสูตรลงไปก่อน ปี ปนะครับปีปลาย เท่ากับปีต่อคูณหนึ่งร้อยบวกลบออ่างหารด้วยหนึ่งร้อย นะโอเคนะครับปีปลายในที่นี้ก็คือปีหก หกเจ็ด นะครับหกเจ็ดนะแล้วปีต้นก็คือปีหกหกนะเพราะฉะนั้นเราก็จะแทนค่าเลยนะครับ ป ก็เท่ากับปีต้น นะปีต้นก็คือโอ้โหเลขเยอะเราต้องปัดค่าแน่นอนเราไม่คิดแบบนี้นะเลขมัน เยอะเกินไป นะคูณอะไรครับหนึ่งร้อยนะ เฮ้ยเฮ้ยน้องดูแล้วมันเป็นตารางแนวตั้งเว้ยเอ้ยเอาแล้วนะครับถ้าเป็นตารางแนวตั้งก็จะส่วนใหญ่ก็จะยากกว่าตารางที่เป็นแนวนอนนะ นะฮะ เอออันนี้ตารางแนวนอนเออเพราะว่าปีมันไปในแนวนอนนะครับแต่มันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นไปได้สองอย่างอย่างแรกนะฮะก็คือ ตัวนี้นะโดยปกติถ้าตารางแนวนอนมันมักจะ บวกไม่ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนถ้าเป็นตารางแนวนอนไม่ค่อยมีการหลอกนะฮะก็คือเลขปีต้นนะครับมาบวกอัตรา ในปีตรงเนี้ยนะฮะในตรงเนี้ยกลายเป็นปีปลาย เลขปีต้นมาบวกอัตราตรงนี้กลายเป็นปีปลายนะครับมันมันไม่ค่อยมีเลขปีต้นมาบวกอัตราคนละบรรทัดแล้วกลายเป็นปีปลายทะแยงขึ้นไปข้างบนอันนั้นส่วนใหญ่ถ้าหลอกจะเป็น ไม่เคยเห็นในตารางแนวนอนถ้าหลอกนะครับไม่ไม่มันแต่งโจทย์หลอกลำบากอันนี้ดักทางข้อสอบไว้ถ้าน้องเจอตาราง นะไอตัวปีเนี่ย เรียงลงมาเขาเรียกว่าตารางแนวตั้งอันนั้นแหละชิบหาย <laughs> อันนั้นระวังไว้ดีๆนะแต่อันนี้ไม่ได้ยากมากนะครับดูนะ อันเนี้ยปีต้นบวกตัวนี้เป็นตัวนี้อันนี้บวกตรงนี้เป็นตัวนี้อันนี้บวกตรงนี้เป็นตรงนี้ อันนี้ นะครับลบตรงนี้เป็นตรงนี้แล้วใช่ด้วยเพราะอะไรเพราะว่าอันนี้มันติดลบไงแล้วเห็นไหมอันนี้มันมากกว่าอันนี้แสดงว่ามันกลายเป็นลบอันนี้แล้วก็กลายเป็นอันนี้นะครับต่อให้มันไม่มีตัวลบมาให้เราเช็คอ่ะ มันก็ไม่น่าที่จะทะแยงหลอกลวงเราแบบไอ้ที่ผมเปิดให้ดูเพราะอันนั้นมันต้องเป็นตารางแนวตั้งนะครับ เท่าที่ดูข้อสอบมาเนี่ยตารางแนวนอนไม่เคยเห็นมันจะหลอก ทะแยงทะแยงอะไรนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ อัตราคืออะไรอัตราของปีนี้เกิดขึ้นโดย บวกนะครับ หนึ่งแปดจุดหก เดี๋ยวคงต้องปัดแหละนะแล้วทั้งหมดเนี่ยหารหนึ่งร้อย นะครับหารหนึ่งร้อยนะข้อมูลทุกหมกทุกอย่างเราใส่ไปแล้ว เลขมันเยอะครับเลขมันเยอะเราลองปัดให้เหลือตัวหน้าสักสองนะครับ แล้วดูตัวเนี้ยดูตัวเนี้ยเขียนกล่องเอาไว้นะฮะแล้วดูตัวแรกของกล่องนะถ้าอีตัวแรกของกล่องเนี่ยอยู่ในเลขศูนย์ถึงเอ่อสี่นะครับเลขศูนย์ถึงสี่เราจะปัดค่าให้ทั้งหมดข้างหลังเป็นศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์ไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าตัวตัวแรกของกล่องเนี่ยนะฮะมันเป็นเลขห้าถึงเลขเก้านะครับ นะ เราจะปัดโดยการที่ ถ้าถ้าสมมุติตรงนี้เป็นเลขอะไรดีเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู สมมุติตรงนี้นะเป็น เจ็ด แปด แปด สี่ ศูนย์เนี่ย เลขตัวเลขในกล่องนะครับ เป็นเลขที่ อยู่ในช่วงห้าถึงเก้าใช่ไหมเราจะเอาตรงนี้มาบวกหนึ่งแล้วก็ปัดตรงนี้เป็นศูนย์หมดเลย มันก็จะกลายเป็นเจ็ด เก้า ศูนย์ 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 ศูนย์นะครับนี่เป็นเหมือนหลักการประมาณค่าเลขนะฮะ ใช้ได้ในกรณีไหนจะต้องเตือนหน่อย ข้อนี้ ช้อยมันค่อนข้างห่างกันหลักหลายพัน มันใช้การปัดค่าเลขได้แต่บางปี ข้อที่หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า หกข้อที่สอง เก้า สอง เจ็ด เก้า สามข้อที่สาม เก้า สอง เจ็ด สี่ สี่ <laughs> มันใกล้กันมากถ้าใกล้กันมากอย่างนั้นปัดเลขไม่ได้นะฮะมีนะครับแล้วเหมือนจะเป็นปีล่าล่าเนี่ยปีล่าล่าคือปีล่าล่าสุดเนี่ยนะครับเอาโอ้โหอันนี้ก็คือต้องคิดจากเลขเต็มเลยครับคนออกข้อสอบไม่รู้ไปกินดีหมีดีเสืออะไรมานะครับออกอย่างนั้นก็ต้องอันนั้นจะปัดค่าเลขไม่ได้ปัดแล้วมันเคลื่อนทันทีแต่ข้อนี้ปัดค่าเลขได้ตรงนี้เป็นสองใช่ไหมอยู่ในช่วงศูนย์ถึงสี่นะครับก็จะปัดค่าเลขเป็นเจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ไปเลยนะครับแล้วก็คูณนะ ตรงเนี้ยสิบแปดปัดจุดหกปัดมาเป็นสิบเก้าแล้วกันนะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้านะหารหนึ่งร้อยนะครับ จริงๆถ้าเข้าห้องสอบเนี่ยในในในจุดนี้ก็ไม่มีใครช่วยน้องได้แล้วนะ <laughs> เพราะว่า มันก็เป็นการคำนวณธรรมดาแล้วเนี่ยทุกเขาเรียกว่าเรามามาส่ง อ้ายมาส่งแนมได้แค่นี้นะครับ <laughs> อ่าผมจะลองคิดนะอ้ายมาส่งแนมได้แค่นี้นะครับไอ้ ไอมาส่งทาง นะ มันจะตัดได้เท่ากับ เจ็ดแปดศูนย์ นะแล้วก็คูณ หนึ่งหนึ่งเก้านะครับก็ก็คูณไปตามปกติก็ได้คำตอบแล้วครับนะเก้าศูนย์ศูนย์นะเก้าแปดเจ็ดสิบสองนะครับทดไว้เจ็ดนะ เก้าเจ็ด หกสิบสาม หกสิบสามบวกเจ็ดเป็นเจ็ดสิบนะครับอ่าง่ายแล้วตรงนี้ใส่ศูนย์ไปก่อนแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับตรงนี้ก็ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ดนะแล้วก็ศูนย์ สอง แปดนะเจ็ด สอง สิบสี่เป็นยี่สิบสองนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเจ็ด แปด เก้า เก้า นะ มันจะไม่เป๊ะหรอกเพราะอะไรเพราะเราปัดค่าถูกไหมถูกไหม แต่อะไรใกล้เคียงที่สุดก็คือข้อนี้ก็ตอบข้อนี้นะครับลองไปฝึกกันดูนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะกระชับนะครับวิ่งเข้าห้องสอบได้เลยนะขอให้ทุกคนสอบผ่านได้คะแนนจากเงื่อนไขสัญลักษณ์และตารางนะครับผมว่าผ่านแน่นอนนะมันมีต้องสิบห้าคะแนนในมือแล้ว